สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับมุมมองความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติหลังเกมที่ทีมฟุตซอลหญิงของไทยเสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างสุดมันด้วยสกอร์3-3หลังผ่านช่วงต่อเวลาพิเศษ ก่อนที่สาวไทยจะพ่ายแพ้ไปในการดวลจุดโทษ พลาดโอกาสคว้าแชมป์เอเชียไปอย่างน่าเสียดายและทำให้ทีมฟุตซอลหญิงของญี่ปุ่นสามารถสร้างประวัติศาสตร์ครองแชมป์รายการนี้ได้เป็นครั้งแรก แต่แม้ว่าจะต้องปราชัยและจบแค่เพียงรองแชมป์ในครั้งนี้แต่การต่อสู้ของสาวไทยในรอบชิงชนะเลิศนี้ก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนกีฬาชาวไทยและก็ชาวต่างชาติกันอย่างล้นหลาม โดยแฟนต่างชาติเขาได้มีมุมมองต่อผลงานของทัพโต๊ะเล็กชบาแก้วของเราในเกมรอบชิงนี้ไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้เนี่ยผมได้รวบรวมมาจากแฟนกีฬาจากหลากหลายชาตินะครับโดยที่เยอะเป็นพิเศษหน่อยก็จะเป็นแฟนชาวเวียดนามกับแฟนชาติคู่แข่งในแมตช์นี้อย่างชาวญี่ปุ่น โดยที่ผมจะขอเริ่มต้นจากคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังในอาเซียนกันก่อนที่คนแรกที่เป็นชาวเมียนมานั้นได้มากล่าวว่า ผมได้ดูเกมแมตช์นี้ตลอดทั้งเกมเลย ทั้งสองทีมนั้นเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ทีมชาติไทยนั้นโชคไม่ดี ส่วนคนต่อมาที่เป็นชาวกัมพูชาได้คอมเมนต์ถึงทีมฟุตซอลหญิงไทยเราว่า ถึงแม้ว่าพวกเธอจะพ่ายแพ้แต่ผมต้องยอมรับเลยนะว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้ดีมาก ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนชาวอินโดได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อด้วยความเสียดายต่อผลของเกมที่ออกมาแบบนี้ว่า เราอุตส่าห์มีความหวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถเป็นผู้ชนะได้ ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาให้กำลังใจว่า โอ้พยายามกันได้ดีมากแล้วล่ะ Thailand การแพ้จุดโทษมันถือเป็นเรื่องที่โชคร้าย ส่วนชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า นี่มันเป็นเกมรอบชิงที่มันน่าตื่นเต้นทั้งสองทีมต่างเหมาะสมที่อยู่ในรอบชิงชนะเลิศ การพ่ายแพ้จุดโทษของไทยมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าเจ็บปวดมากมายเพราะแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของโชค และโชคในครั้งนี้มันเป็นของทีมชาติญี่ปุ่น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าทีมฟุตซอลของอินโดนีเซียจะสามารถเรียนรู้จากทั้งสองทีมนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยไปถึงทีมชาติของเขาเองด้วยว่า เมื่อวันก่อนเนี่ยทีมชาติอินโดนีเซียไปเสมอกับทีมชาติไทยมาได้อย่างไรกันเนี่ย เกมการเล่นมันดูห่างไกลกันมากเลย ส่วนอีกหนึ่งชาวอินโดนี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการให้กำลังใจในผลงานของแข้งสาวไทยของเราว่า ขอบคุณมากเลย Thailand สำหรับความพยายามของพวกคุณ พวกคุณนั้นน่าทึ่งมาก พวกเราภาคภูมิใจในตัวของพวกคุณ ส่วนในลำดับต่อมาเนี่ยจะขอพาไปที่แฟนชาวเวียดนามกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ชื่นชมแม้ว่าสาวไทยนั้นจะพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ว่า ทีมชาติไทยเล่นกันได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า ทีมฟุตซอลของไทยเก่งมากเลย สามารถเล่นมาได้ถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่มันน่าเสียดายมากเลยจริงๆส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นหลังเกมนี้ไว้ยาวเลยว่า การเสมอกับทีมฟุตซอลหญิงญี่ปุ่นในแมตช์อย่างเป็นทางการแบบนี้และแพ้แค่ในการดวลจุดโทษมันถือเป็นความสำเร็จอย่างมากสำหรับทีมชาติไทยแล้ว ก่อนหน้านี้ในรอบแบ่งกลุ่มพวกเธอยังสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ถึง3-1ด้วย ในทัวร์นาเมนต์ปีนี้แม้ว่าจะไม่ได้คว้าแชมป์แต่ในความเป็นจริงแล้วระดับของฟุตซอลหญิงไทยนั้นสามารถพูดได้เลยว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่น ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตซอลหญิงไทย ที่พวกเธอได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลโลก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ถึงการปราชัยในรูปแบบนี้ของทีมชาติไทยของเราด้วยว่า มันน่าเสียดายมากสำหรับทีมชาติไทย แต่แค่ได้เข้าร่วมแข่งขันเวิลด์คัพมันก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ซึ่งในประเด็นนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อไปถึงทีมชาติของเขาว่า ทีมชาติไทยนั้นได้ตั๋วไปฟุตซอลโลกอีกแล้วได้ทั้งชายและหญิงเลย แต่เวียดนามเนี่ย เฮ้อ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาชื่นชมหลังการคว้ารองแชมป์เอเชียของสาวไทยว่า คุณทำกันได้เยี่ยมแล้ว Thailand พวกคุณนั้นคือความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้อย่างดีมากเลย ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า ทีมชาติไทยนั้นเก่งขนาดนี้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมการเจอกันครั้งที่แล้ว ไทยถึงได้แพ้กับทีมชาติเวียดนาม ที่คอมเมนต์ต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยมาในครั้งนี้พวกเขาเก่งจริงๆส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกประหลาดใจไปอีกด้วยว่า ทีมชาติไทยเนี่ยเล่นกันได้ดีขนาดนี้เลยหรือ ที่จากคอมเมนต์นี้แฟนเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า พวกเขามี ranking อยู่ในอันดับที่1ของเอเชียเลยนะ มันจะต้องพูดอะไรกันอีกล่ะ ส่วนในช่วงท้ายนี้ผมจะขอพาไปฟังมุมมองของแฟนชาติคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศอย่างชาวญี่ปุ่นกันบ้างครับโดยคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังเกมว่า นี่มันเป็นเกมการแข่งขันที่ดีมาก ฉันจะไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเลยไม่ว่าใครนั้นจะเป็นแชมป์ แต่เมื่อตอนที่เราโดนทีมชาติไทยยิงประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษ ฉันคิดจริงๆเลยนะว่าเรานั้นแพ้ไทยแล้ว แต่เรากลับชนะได้ที่เป็นความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า นี่มันน่าทึ่งมาก ฉันคิดว่าทีมชาติไทยจะชนะไปแล้วเมื่อพวกเขายิงประตูที่3ได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ว่าทีมชาติไทยเองก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะ มีจังหวะการยิงผ่าน3คนที่มันสุดยอดเลย ที่ในเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่คอมเมนต์ด้วยว่า ประตูที่3ของทีมชาติไทยที่บอลลอดขาถึง3คนมันสุดยอดมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นหลังเกมนัดนี้ว่า ผมเองรู้สึกว่าทีมชาติไทยน่าจะดีกว่าทีมชาติญี่ปุ่นสักอีกนะ ผู้รักษาประตูและก็ผู้เล่นหมายเลข8ของทีมชาติไทยเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลย ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า มันก็อาจที่จะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่ามันเป็นทีมชาติญี่ปุ่นที่สามารถชนะได้ เราจึงควรมาฉลองชัยกันในฐานะคนญี่ปุ่นกันดีกว่า ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนญี่ปุ่นที่ได้ชื่นชมถึงศักยภาพของผู้เล่นไทยว่า ผู้เล่นหมายเลข8ของทีมชาติไทยเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้มันดูไม่ใช่วันของผู้เล่นเบอร์7ของญี่ปุ่นเลย มาที่ชาวญี่ปุ่นในลำดับต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมหลังชัยชนะของทีมฟุตซอลหญิงจากแดนซามูไรในแมตช์นี้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับสาวญี่ปุ่น ทีมชาติญี่ปุ่นนั้นมีการเล่นอย่างเป็นระบบที่มันแข็งแกร่งเลย ในขณะที่ทางด้านของทีมชาติไทยนั้น พวกเขามีความแข็งแกร่งในด้าน skill ของผู้เล่นรายบุคคล แต่ไม่ว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ ทั้งสองทีมนี้ก็ต่างเหมาะสมกับการได้เป็นแชมป์ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่มีต่อผลงานล่าสุดของทัพโต๊ะเล็กชบาแก้วที่จบลงด้วยตำแหน่งรองแชมป์เอเชียที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงหลังศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบชิงชนะเลิศกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลนะตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ